ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ42 นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีนะครับ การปิดเสียงเพลงนะครับ ตอนอยู่บนรถนะครับผม เนี่ยนะฮะเพื่อนๆได้ยินนะ อุ้ยบอทที่ไหนวะ ขอเหยียบแม่งสัก แบลกขี้แตกนะครับผม นะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงบนรถยนต์นะครับ เพื่อนๆคงได้ยินแหละโอเค ส่วนตัวนะครับผมไม่ชอบนะครับเสียงเพลงบนรถยนต์นะครับ เวลาเราขับรถนะครับ ผมไม่ชอบเลย เพราะว่า มันจะทำให้ผมวอกแวกนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีปิดสอนวิธีเปิดนะครับผมให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่ ยานพาหนะนะครับ ผมเพื่อนๆจะเห็นข้างล่างขวานะครับ มันจะเขียนว่าดนตรีนะครับผม ดนตรี ถ้าเพื่อนๆปิดเสียงเพลงบนรถมันก็จะไม่มีนะครับ ถ้ากดเปิดเสียงเพลงบนรถมันก็จะกลับมานะครับผม ส่วนตัวผมจะเลือกปิดไว้นะครับผม เพราะว่าผมไม่ชอบเสียงเพลงบนรถนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เนี่ยฮะ เห็นปะพอผมเปิด มันก็จะกลับมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ก็ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมคนที่รู้แล้วก็รู้ไปนะครับผมทำคลิปออกมาเพื่อ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ